สวัสดีครับพ่อแม่น้องผู้กำลังรับชมช่องบ้าน ไอตะวันนะครับอ่ะมื้อนี้ผมมาอยู่คอกงัวอัญญาดาฟาร์มนะครับของนางนงรักชาวสวนนะครับอยู่บ้านจานหมู่หกตำบลทับใหญ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับพอดีเบิ่งคลิปนะครับจากช่อง YouTube นะครับเพิ่นลงเกี่ยวกับร้อยเลี้ยงนะครับร้อยเลี้ยงแถวศรีสะเกษแถวสุรินทร์เนี่ยครับเริ่มขยับนะครับเริ่มหางัวไปเลี้ยงนะครับราคาเห็นเพิ่นซื้อเนาะครับแม่สาวน้อยเนาะครับ ปีนิดๆนะครับประมาณหยังอะสูงประมาณร้อยยี่สิบ สามสิบนี่นะครับราคาหมื่นเอ็ด หมื่นสองเนาะครับแล้วก็คลิปนี้ก็เลยสิมาเบิ่งเนาะครับว่าที่นายฮ้อยนะครับเขาซื้อไปจากชาวบ้านเราราคาไอ้ราคาเท่าใดเนาะครับงัวประมาณจั่งซี้เลยเนาะครับแบบเกรดจั่งซี้ล่ะนะครับสิมาเว้าให้ฟังเนาะครับสำหรับพ่อพี่น้องผู้ที่อยากเข้ามาเลี้ยงงัวเนาะครับหรือชาวบ้านผู้ที่เลี้ยงงัวอยู่แล้วเนาะครับสิขายงัวเนาะครับก็สิได้เราสิได้ตัดสินใจสิได้เบิ่งเป็นอันนี้นิดหนึ่งเป็นแนวทางเนาะครับว่าการซื้อการขายงัวเนาะครับก็อยากให้พิจารณาดีๆเนาะครับคิดเบิ่งดีๆนิดหนึ่งเนาะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็รอยเลี้ยงก็เริ่มขยับแหน่เนาะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คัดออกเนาะครับเดี๋ยวนี้ก็เริ่มบางคนก็เริ่ม <laughs> หาซื้อเข้ามาเลี้ยงเนาะครับก็มีคือกันนะครับมันก็มีธรรมดาล่ะครับมันมีผู้เอาออกผู้เอาผู้ซื้อเข้าผู้ขายออกเนาะครับเนาะก็ธรรมดาของวงการทุกวงการนั่นล่ะเนาะครับมีผู้อยากเข้ามีผู้อยากออกเนาะครับเนาะเอาก่อนสิเข้าไปเนื้อหาสาระเนาะครับก็ฝากกดติดตามนำแหน่นิดหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่เข้าเบิ่งใหม่เป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนะครับเนาะเบิ่งนะครับตัวนี้เป็นกิจการของเพิ่นเนาะครับสำหรับนางนงรักชาวสวนเนาะครับเบิ่งรถพ่วงรถดำเพิ่นก็มีรถเกี่ยวอีก สามสี่ คันนะครับแต่เพิ่นก็ยังเลี้ยงงัวนะครับเลี้ยงงัวนำเนาะครับเพิ่นบ่ขาดเลยนะครับเป็นยี่สิบปียี่สิบกว่าปีแล้วมั้งนะครับสำหรับคอกนี้เพิ่นเลี้ยงงัวมาแต่ก่อนผมอีกนะครับแล้วก็เป็นเลี้ยงแบบขังคอกตลอดเลยเด้พี่น้องบ่มีการปล่อย <laughs> นะครับเนาะก็เอานะครับมาเบิ่งงัวเพิ่นนะครับโตมันสิมีไซส์ขนาดที่ผมคือคลิปล่าสุดนี่ผม <coughs> ได้ไปถ่ายที่ว่าเพิ่นไปพ้อเพิ่นขายงัวเนาะครับผมก็เลยถ่ายลงคลิปนะครับแบบนั้นเลยเนาะครับคือคลิปนั้นเพิ่นขายห้าโตนะครับห้าโต สามหมื่นเก้าพัน เนาะครับมันก็เฉลี่ยแล้วมันก็ถูกตัวละจักบาทพี่น้องก็เฉลี่ยเบิ่งเนาะครับนี่งัวโตโตประมาณจั่งซี้เลยเนาะครับอาจจะบางโอ๊ยเพราะว่าใหญ่ตัวส่ำนี้อาจจะอืมอาจจะใหญ่กว่านี้แหน่นิดหนึ่งซ้ำเนาะครับแล้วก็สีแดงพร้อมเนาะครับตัวแม่ซ้ำเนาะครับ สองสามตัวแต่สิมีตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆแหน่นะครับที่ที่นายฮ้อยเขาสิเอาไปเลี้ยงเองเนาะครับเพราะว่ามันแล้วมันมันโตมันเลิกแล้วก็งามนำสำหรับตัวนั้นเนาะครับ เสียดายอยู่ แต่ เพราะว่าผมบอกไปเบิ่งหลายคนอยู่นะครับชาวบ้านบางคนก็บ่มีเงินครับสำหรับช่วงนี้เพิ่นว่าโอ้เสียดายเพราะว่ามันเป็นโตดีโตงามนะครับสำหรับคลิปล่าสุดนะพี่น้องไปจิ้มเบิ่งก็ได้นะครับจิ้มตรงช่องวิไอ้ชื่อช่องผมแล้วก็ไปจิ้มตรงวิดีโอนะไปเลื่อนเบิ่งนะครับตัวนั้นงามอีหลีเนาะครับจนว่านายฮ้อยเขาเอาไว้เองนะครับอีกสี่ตัวนั้นเขาเอาไปส่งต่อนะครับเพราะว่าอิหยังเพราะว่าตามตลาดน่ะหมื่นนะครับราคาหมื่นราคาหมื่นสองพันหมื่นสามพันจังซี้เนาะครับที่ชาวบ้านไปซื้อไปเลี้ยงเนาะครับแต่ว่ามาซื้อนำบัดนายฮ้อยมาหาซื้อนำชาวบ้านเรานี่ เจ็ดพันนะครับเฉลี่ยแล้วตกหกพัน เจ็ดพัน แปดพันจังซี้เนาะครับแต่ว่าไปขายตัวละหมื่นเอ็ด หมื่นสองจังซี้เนาะครับเบิ่งเขาได้ส่วนต่างหลายส่ำใดเนาะครับขนาดเขาเอาไปส่งให้นายฮ้อยเอาไปต่ออีกเด้พี่น้องผมว่าเขาก็ยังสิได้เลยตัวละพันหรือสองพันเนาะครับแล้วก็ผู้เอาไปอีกเขาก็เอาไปเอาอีก สองพัน จังซี้เนาะครับอาจจะงัวตัวนั้นเนาะครับอาจจนไปฮอดไอ้มือที่เขาไปซื้ออยู่นำตลาดมันก็อาจจะขึ้นไปอีกประมาณอิหยังล่ะเกิดหยังมันได้ส่วนต่างประมาณ สามสี่พัน ถึง ห้าพัน นะครับสำหรับงัวตัวเดียวน่ะเนาะครับเนาะมันก็เลยกลายเป็นว่าชาวบ้านเรานะครับผู้ที่อยากหางัวเลี้ยงเนาะครับก็เป็นไปได้ผมก็อยากให้ลองๆย่างๆเบิ่งหรือขี่รถเลาะเบิ่งก็ได้นำหมู่บ้านนำหยังถามๆเขาแหน่ว่าผู้ใดเขาสิขายงัวเนาะครับก็มาคล้ายๆนายฮ้อยนี่ล่ะหาขี่รถเบิ่งหรือว่านำบ้านเจ้าของก่อนอันดับแรกแล้วก็บ้านใกล้ๆกันเนาะครับสอบๆถามเบิ่งเนาะครับลางคามันได้ราคาแบบอาจจะซื้อแพงกว่านายฮ้อยแหน่นิดหนึ่งเนาะครับสมมุตินายฮ้อยมาให้ เจ็ดพัน จั่งซี้ แปดพัน จั่งซี้เราอาจจะให้แปดหรือเก้าพันจั่งซี้เนาะครับหรือหมื่นหนึ่งจั่งซี้เนาะครับมันก็ผมว่ามันก็ยังสิไคก่อนที่เราไปซื้อต่อจากนายฮ้อยอิหยังล่ะมือสองมือสามไปแล้วเนาะครับเราไปซื้อมือที่สามจั่งซี้เนาะครับอยู่ตลาดจั่งซี้เนาะมันก็กลายเป็นว่ามันได้ราคาสูงเนาะครับเพราะว่าคันเราได้ซื้อเริ่มต้นเลี้ยงวัวเนาะครับคันซื้อได้ที่มันบ่แพงแรงเนาะครับซื้อจากชาวบ้านนำกันแล้วก็ชาวบ้านกับผู้ที่ขายก็ได้ราคาขึ้นจากนายฮ้อยมาให้เนาะครับสมมุติว่านายฮ้อยมาซื้อ เจ็ดพัน จั่งซี้เราได้ แปดพัน มันก็ได้เกินกันพันหนึ่งเนาะครับมันก็มีอย่างขี้ร้ายมันก็พอมีอิหยังล่ะมันบ่ขาดทุนหลายว่าซั่นเถาะไปเดินอย่าให้มันขาดทุนแรงเนาะครับซุมื้อนี้ชาวบ้านผู้เลี้ยงวัวนี่ขาดทุนแรงเนาะครับขาดทุนแรงอีหลีเนาะครับอย่างขี้ร้ายมันถูกโลละสี่สิบบาทนี่ยังไคเดะพี่น้องเพราะว่ามันเขามาซื้อนำนายนำชาวบ้านเพราะว่ามันสามสิบบาทประมาณสามสิบบาทเลยเนาะครับเพราะว่าแต่ละตัวนี่ประมาณสองร้อยโลเนาะครับสองร้อย สองร้อยกว่าหรือเกือบสามร้อยโลจั่งซี้เนาะครับเขาซื้อห้าหกพันเจ็ดพันจั่งซี้เนาะครับแต่ว่าเอาไปขายเขาเอาไปขายหมื่นสองหมื่นสามจั่งซี้เนาะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าโอ้ยนะครับมันแต่ละต้นชาติคนเลี้ยงนะครับเอิ้นหยังล่ะให้แบบให้ผู้ผลิตพ้อกันกับผู้บริโภคเลยนะครับคนซื้อกับคนขายมาซื้อกันเลยจั่งซี้เนาะครับมันสิน่าจะดีก่อนแต่ว่าคือว่าเนาะครับบางคนก็ว่าไปนำบ้านแต่ละเที่ยนี่มันหายากเนาะครับเขาบ่ค่อยอยากขายเขาบ่ค่อยว่าขายเนาะครับไปถามผู้ใดก็ผู้นั้น แต่ว่าหั้นนายฮ้อยเขามาเนี่ยส่วนมากเขาก็มีนายหน้านายหน้ามาเบิ่งให้ แล้วก็โทรไปบอกนายฮ้อยมาเบิ่งนะครับ พอแต่โทรตามเขามาเนี่ยเขาก็สิถือโอกาสกดเนาะครับเขาว่าคนนี้อยากขายงัวจั่งซี้ เขาก็เลยให้ราคาถูกไว้เลยนะครับถูกไว้เลยส่วนมาก โอ้ยไปบ่ได้ไปบ่ได้นะครับเขาสิเว้าคำว่าไปบ่ได้นะครับนายฮ้อยสิว่าไปบ่ได้เขาก็ แล้วก็ มันสิมีอีกเทคนิคบาง หลายแนวอยู่เนาะครับสำหรับนายฮ้อยที่เขามาหากดงัวนำชาวบ้านนี่ยากอยู่นะครับสำหรับชาวบ้านเราสิไปสู้กันกับนายฮ้อยนี่ยากอยู่เดะพี่น้อง เว้าเก่งอีหลีนะครับ <coughs> คันเป็นไปได้ก็คือว่าหั้นล่ะ ลองลอง เลาะเบิ่งนะครับสำหรับผู้ที่อยากเลี้ยงงัวเนาะครับผู้ที่มือใหม่เนาะครับหรือมือเก่าที่เคยขายออกแล้วก็ อาจจะอยากเข้ามาเลี้ยงใหม่เนาะครับเพราะว่าอาจจะมีเงินมีหยังเข้ามา ครอบในครอบครัวเนาะครับก็ หาอยากลองเลี้ยงเบิ่งก็ ลองลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับ เปลี่ยนจากการไปเบิ่งนำตลาดเนาะครับก็ มาหาเบิ่งนำบ้านนำเรือนคนเนาะครับลางห่ามัน ได้งัวโตที่มันอันนี้เนาะครับแล้วก็เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือหั้นเป็นชาวบ้านขายกันเองส่วนมากนี่ เขาก็สิบอกเลยนะครับตัวใดที่มีตำหนิอิหยังนี่เขาสิบอกเลยเนาะครับ เขาสิบ่ค่อยอันนี้นะครับเพราะว่าหั้นนายฮ้อยเอาไปนี่เขาก็ <laughs> นายฮ้อยเขาบ่ค่อยอันนี้เนาะครับเขาบ่ค่อยสนใจบ่ค่อยซีเรียสนะครับเพราะว่าเขาไปตลาดเนาะครับ ก็เลยอันนี้ อยากให้มาหาเบิ่งนำบ้านก่อนนะครับสำหรับผู้ที่สิหางัวเลี้ยงเนาะครับ เพราะเพราะว่า มันบางเที่ยเขากินหลายแหน่เนาะครับสำหรับ ผู้ที่เขาเอาเอาไปตลาดนายฮ้อยเอาไปตลาดเนาะเขาก็คือว่าล่ะครับมันอาจจะมีค่านั่นล่ะ ค่ารถค่าราเขาแต่ว่าผมว่ามันเกินไปเนาะครับเพราะว่า เอาไป ไปส่งต่อเขาก็ยังได้กำไรเนาะครับเอาไปให้นายฮ้อยอีกคนหนึ่งเอาไปเนาะครับ รวบรวมงัวเอาไปส่งไว้แล้วก็เขาก็ไปหาจับทางอื่นอีกเอาไปส่งกันไว้จั่งซี้เนาะครับ โดยที่บ่ต้องเอางัวไปตลาดเขาก็ได้กำไรเนาะครับสำหรับมือแรกที่มาจับนำชาวบ้านนะครับ อ้าวนะครับคลิปนี้ก็ เอาประมาณนี้นะครับผู้ใดมีความคิดเห็นใดก็เอาลองคอมเมนต์มานำเนาะครับ แลกเปลี่ยนกันนะครับก็ขอบคุณที่รับชมเนาะครับถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ หรือว่ากดแชร์หรือว่ากดติดตามไปนำนั่นล่ะสำหรับผู้ที่เข้าเบิ่งใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ